ต้องตามพิธีการ วังวนคล้องรัก ให้เสียงภาษาไทยโดย Master Studio 2 ปีต่อมา ลานเต้นรำหมี่เอาไหม
ไม่เจอกันนานนะ
โอ้โหเพิ่งจะเมื่อวานซืนเอง
อ๋อดีดีดี
ดีหมดแหละ ไม่ดีจะได้ไงฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหน่าได้จริงๆไม่ได้อยากเจอเลย
คิดถึงคุณจริงๆเลย เขินๆนิดหนึ่งนะครับ
นี่ก็ไม่ยอมตายแล้วบอกไม่กันนาน
ใช่เจอกันบ่อยนะ
นานตอนไหนเนี่ย
นี่ได้ยินมาว่าผู้บัญชาการมณฑลทหารคนใหม่อายุยังน้อยแต่โหดเหี้ยมเอาการ
เมื่อ2 ปีก่อนตระกูลกู้ที่ร่ำรวยที่สุดในหลัวเฉิงถูกฆ่ายกครัวคืนเดียวนั่นเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขามาเป็นโจต้าซุยตอนนี้เลื่อนขั้นเป็นลูกสาวของโจต้าซุยแล้วพึ่งผู้หญิงเพื่อเลื่อนขั้นนั่นสิ <laughs> อ้าวว่าแล้วโดนตบหัวพุ่งเลย
โจเจียวเจียวลูกสาวของต้าซุย
ทำไรโอ้ใจเย็นเป็นห้าวหุงข้าวเป็นตังนี่คุณโจเธอคือเจียวเจียวลูกสาวโจต้าซุยไม่จำเป็นจะมีเรื่อง
ใครพูดจาไร้สา เซียวหงเย่ผู้บัญชาการมณฑลทหารแห่งหลัวเฉิง
พี่หงเย่ฉันว่า ควรตัดลิ้นของพวกเขาทิ้งสิคะ
เรื่องใหญ่แล้ว
สวยแล้ว
แค่ถามไม่กี่คำช่างมันเถอะ
ผู้บัญชาการ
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 ตบหน้าตัวเองแล้วบอกว่าสมควรตายซะ
จะดีเหรอดีแล้วล่ะดีกว่าโดนตัดลิ้นผมสมควรตาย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 ตายควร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 ตาย
ควรตาย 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 ควรตาย
พี่หงเย่เมื่อกี้พี่พูดอะไรเหรอคะ
ควรตาย
แค่บอกว่าคนก่อนที่หือกับคนของฉัน
ควรตายไม่น่าหาเรื่องเลย
ถูกฝังไปแล้ว
ผู้หญิงข้างกายของผู้บัญชาการมีไม่น้อยเลย ผู้บัญชาการดูแลยังไงเหรอคะ
แล้วแต่ผม
งั้นกับศัตรูล่ะ ท่านจะฆ่าพวกเขา ฝัง หรือว่าจะสับเป็นชิ้นๆล่ะ
ฉันก็จะกลืนกินเขา ดูสิว่ายังมีเล่นอะไรอีก
เซียวหงยี่ไปตายซะเถอะ
ลูกไม้
เซียวหงเย่ คุณเป็นใคร?